Can I get a hiya?
สวัสดีเราวัยรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนด้วยนะฮะ ยิงลีต้องรักเข้าสู่ช่องคออ Racing แย่แล้ว ก็วันนี้ก็สวัสดีแบบเนิบๆนะฮะผมนะ วันนี้นะครับผมผมจะพาอัปเดตน้องเฉาก๊วยแล้วก็ ท่อใบใหม่ครับเปิดโอ้โหบ้าบอคอให้พ่อ คือแบบรถมอไซค์คันเดียวแบบท่อแบบหลายใบมากเลยอะครับ น้องๆดูดิโอ้โห คือแบบรถพี่วิวมันสุดไงครับน้องๆในสเต็ปห้าสามอะฮะ นี่ โอ้โห ยังไง เนี่ย ไม่อยากแกะครับ เดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อว่าของใหม่เว้ย เนี่ยครับเปิดของใหม่ครับผมเฮ้ย
เพิ่งห่อเมื่อกี้นะ
เพิ่งห่อเอ้ยยัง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 เราห่อไว้เอ้ยเขาห่อไว้เขาเขาห่อมาตั้งแต่แรกแล้วครับจ้านี่คือของใหม่นะครับท่อใบใหม่นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเปลี่ยนท่อแล้วก็อัปเดตน้องเฉาก๊วยคร่าวๆนะครับนะว่ามีทำอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับนะแล้วก็ มาฟังเสียงท่อใบนี้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฝากบอกด้วยนะครับผมนะ ใครดูคลิปนี้จบนะ อาจจะได้ iPhone สิบสาม บ้า อุ้ย ของฟรีอะครับน้องๆเออ อย่าลีนะเว้ยเดี๋ยวไม่ได้ iPhone สิบสาม คืออยากจะบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับผมคือตอนนี้นะครับผม พี่บิวก็จัดล้อเอสตองฮะ แล้วตอนนี้นะครับใครที่ซื้อล้อเอสตองเขาจะมี บัตรลุ้นรางวัลครับผมบัตรลุ้นโชคครับจาน อยู่ในกล่องนั้นพร้อมกับเสื้อนะฮะตอนนี้นะฮะใครที่ยังไม่มีล้อเอสตองไปจัดล้อเอสตองซะเพราะว่าสิ้นเดือนนี้เขามีแจกใหญ่รางวัลใหญ่เล้าใจกว่าเดิมนะครับผมรางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ยจะได้ iPhone สิบสาม โอ้โหโคตรสุดเลยครับปื๊ด อยากได้ iPhone สิบสามป่ะพร้อมกับรางวัลทองคำทีวีหมวกกันน็อกและมีอีกเพียบโอ้โหพระเจ้าเอสตองมันสุดจริงๆเว้ยใครยังไม่จัด ไปตำโลดบอกเลยว่า อาจจะได้ iPhone สิบสาม ก็ได้นะเปิดโอ้โหเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนะเราก็จะกระชากท่อออกมานะครับพอกระชากท่อออกมาเราก็จะใส่นะครับผมนะเดี๋ยวขอแกะออกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนแกะเสร็จนะครับเปิดเราโชว์แป๊บเดียว เอาละครับตอนนี้เราก็กระชากท่อมันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะท่อจะเป็น เอ็น ที บี นะครับผมหนึ่งท่าบอร์ดไทยแลนด์ใช้ในสนามแข่งเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูเนื้องานเขาหน่อยนะครับนะงานก็จะเป็นสแตนเลสนะครับผมส่วนปลายนะครับปลายเนี่ยเขามีให้เลือกอ่าน่าจะสองแบบนะครับส่วนสเต็ปเนี่ยโอ้โหตามสั่งเลยครับผมท่านใส่สเต็ปไหนท่านก็สั่งสเต็ปนั้นนะครับนี่โอ้โหของผมก็เป็นสเต็ปห้าสามนะก็สั่งมานะฮะ นี่โอ้โหไม่กอสเน็ต
ปลายนี้ก็จะอยู่ยอดๆหน่อย
ทำไมครับ
ปลายไงปลายข้างบน
อ๋อจากคนละปลายกันจากพี่พี่พี่ครับโอ้โหมุกอะไรครับเนี่ยโอ้โหเอาต่อมาดูปลายดูดูเนื้องานปลายโอ้โหนี่ เรียบเนียนนะครับผมมีทั้งสีดำ นะครับผมแล้วก็สีดิบเนาะเขาเรียกเนื้อดิบเนาะเออนี่นะฮะ
ใส่อะไรเนี่ยพี่บิว
ตัวนี้เป็นไส้แล้วครับพี่
ใส่แป๊บ
เออไส้ไส้รอก่อนไส้แป๊บแง่ไม่ใช่นะฮะ <laughs> มุกนี้นะฮะยิงสดๆเลยโอ้โหนี่นะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นไส้แป๊บนะครับหรือว่าเขาเรียกพาเปิดนั่นเองนะครับผมนะอ้าวโอ้โหแต่ว่าเนื้องานเขาก็โอเคนะแล้วก็มีเชื่อมดามไว้ด้วยนะครับเปิดนี่สปริงเขาใส่มาให้เรียบร้อยนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะฮะได้ยินข่าวว่าเขาจะแถมสติ๊กเกอร์มาให้ด้วยนะอืมแต่พี่ฟี่ไปขโมยไปไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ
ใครมาพวกเอาไปแผ่นหนึ่งแล้วก็เก็บไว้อีกสองแผ่นไว้ไหน
<laughs> เอาอย่าว่ามีคนจิกถอน
ความคิด
โอ้ยอย่างวะอ่ะเดี๋ยวเราก่อนที่จะไปเอ่อไปเปลี่ยนท่อกันนะครับนะอัปเดตกันสักหน่อย ไฟท้ายมีคนถามมาเยอะนะฮะตอนนี้คือยังไม่เรียบร้อยนะฮะราคายังไม่ลงตัวตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองใช้งานอยู่นะครับว่าจะมีอะไรผิดพลาดหรือว่าขาดง่ายไหมอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมทีนี้เรื่องล้อนะฮะ เอสตองใครยังไม่ตามล้อเอสตองนะครับผมไปตามโลดนะครับนะนี่เออนี่นี่นี่เสื้อโอ้แต่ว่าพี่ฟี่ก็จะ limited หน่อยนะครับนะอันนี้เสื้อเอสตองจากเอ่องาน เอ็น จี โอ บุรีรัมย์ที่เราไป
ใช่ครับ
นะฮะเออแต่ว่าตัวที่แถมจะไม่ใช่ตัวนี้
ตอนนี้สี่ร้อยกว่าบาท
เราพูดทำไมวะ เอสตองนะครับผมตอนนี้เขามี ลุ้นรางวัลนะครับลุ้นโชคนะครับสำหรับใครที่ซื้อล้อเอสตองนะครับนะเขาจะมีเสื้อแถมให้แล้วก็บัตรลุ้นโชคไว้จานรางวัลใหญ่ iPhone สิบสาม โอ้โห โอ้ my god เนี่ยตอนนี้ผมก็ใส่ล้อเอสตองอยู่ครับน้องๆนี่ตอนนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะลาย
จองมาเป็น
เอ็ม ที
ใช่ครับ
นะทรงล้อทรงล้อ ทรงล้อ เอ็ม ที นะครับซึ่งเอสตองเนี่ยก็จะมีหลายทรงนะครับล้อเอสตองนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นซีรีส์เจ็ดนะครับผมอลูมิเนียมตัวใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเอสตองนี่เป็นเจ้าแรกที่ได้มานะครับซึ่งเป็นอลูมิเนียมเกรดอย่างดีนะครับนะเบา น้ำหนักเบามากเลยเปิดแต่ ของแถมก็คือความทนทานครับพร้อมก็ฝากไว้ด้วยนะครับหน้ากิจกรรมดีๆจากเอสตองนะฮะ ของดี มีแถมด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาแจกสิ้นเดือนนี้ประมาณน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบห้ากุมภานะครับเขาจะมีไลฟ์สดแจกนะครับผมนะใครยังไม่ตามไปตามโหลดเอสตองของดีต้องเอสตองซีรีส์เจ็ดโอ้ my god มาชั่วโมงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนท่อนะฮะเดี๋ยวก็ ทีนี้เราจะเออเอาซ้อมออกตัวได้ไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะกูอยากจะซ้อมออกตัวมากเลยวะเออเพราะว่าพี่วิวก็ออกตัวไม่ค่อยเก่งนะเท่าไหร่นะฮะเราก็ยังมือใหม่อยู่นะฮะแล้วก็จะใส่ท่อใบนี้เข้าไปแล้วก็ test เสียงดูว่ามันจะลั่นมากน้อยแค่ไหนนะครับนะเดี๋ยวทีนี้ให้พี่ฟี่ ตำท่อใบใหม่เข้าไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง
Two thousand years later.
โอเครถเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เอ็น ที บี อันนี้เขาเรียกท่ออะไรนะทรงซิง
ท่อทรงเสียงท่อทรงเสียง
มันจะดูเชิดๆหน่อยนะครับเปิดอ๋อเฮ้ย
อันนี้เขาทำมาเพื่อยึดพักเท้าเดิมครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะมันก็จะเชิดๆหน่อยนะครับอ๋อก็ทำมาเพื่อยึดพักเท้าเดิม อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะเอานี่สติ๊กเกอร์ของเขา นี่ นี่นะฮะท่ออยากได้เดี๋ยวขึ้นเฟซไว้ตรงนี้ นะครับผมราคาเป็นเองแน่นอนมีทุก step นะฮะอยากได้ step ไหนสั่งไปโลดนะครับนะอาทีนี้เราก็จะเอาน้องเฉาก๊วยนะครับผมลงบัลลังก์ของเรานะครับแล้วก็แหมลองฟังเสียงดูไหมพี่เฟีย จัดดีครับพี่ฟี่ครับ จัดโลดครับผม ท่อน่าจะลั่นอยู่นะ แย่แล้ว เอาจังหน่อยดูพี่จังหน่อยดู ว้าว ว้าว จะเกี่ยวพี่ เอามาลงมาข้างล่างอะไรไหม มันอาจจะฟังแบบไม่ชัดเจนใช่ไหมยังมันยังมันยังไม่เต็มกราฟไปเปิด เดี๋ยวพี่ฟี่เอารถลงมาไป ลองดูสักนิดสักหน่อย นี่ส่งไปอย่างเงี้ย แย่แล้ว โอ้โหยังจุน อ๋อ ดูไฟท้ายก่อนว้า พี่ลองขี่ดูพี่ เอ้ยท่อมันเท่ดีไปเฮ้ย โคตรจ้าบ เนี่ยแล้ว อันนี้น่าจะเป็นใบแรกที่เราเคยรีวิวนะฮะที่เป็นโซ่ท่อทรงเชิดแบบนี้นะฮะ เบาๆเด้อเบาๆเด้อ <laughs> อันนี้ก็คือท่าออกตัวนะฮะแล้วก็ไปเบาๆ <laughs> เนี่ยเราเราขายว่าคนหล่อ ดูข้างหน้าซะก่อนแย่ละ ไปเลยขี่ไปคุณเลย ขี่ไปเลย
พุ่งดี
บออ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขี่เปิดไปเปิดมาดูพี่ แย่แล้ว โคตรเอา ว้าเฮ้ยไปไกลโพดเฮ้ยกลับมาแม่เดี๋ยวสิเยี่ยม เขามาแล้ว แม่แก้วตา เขามาแล้ว ว้าแล้วโอ้โห โคตรหล่อเลย เย้แล้ว อืมไม่อยากจะแอคเลยอะเนาะ
เนี่ยนะครับ
เย้เด้อ เอ้ย ก็อยากไปว่ายานเกม <laughs> เอาจังไหนดูพี่จังไหนดู เย้แล้ว โอเคกลับฐาน เสียงเร้าใจเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะฝากด้วยนะท่อ เอ็น ที บี เหน่งท่าบ่อนะครับแล้วก็กิจกรรมดีๆจากเอสตอง เดี๋ยวเราจะพูดกันอีกทีนึงไหนพี่ กลับฐานเรานะครับนะ ไป เย้แล้วเฮ้ยรถใครมันรอเนี่ยโอ้ใจเย็น <laughs> แล้วดูมันเตี้ยมากเลย ดูดิ นะ เออ แง่แล้วเอาแค่พี่เป้ดับเลย เน่งท่าบ่อ เอ็น ที บี นะครับผมแล้วก็กิจกรรมดีๆจาก S ตองใครยังไม่ตามไปตามโลดอยากได้ iPhone สิบสาม ฟรีและของฟรีอีกมากมายนะครับผมนะกิจกรรมดีจาก S ตองนะผมฝากเอาไปด้วย ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เจอกันแน่นอนในไลฟ์สดนะครับผมโอเคต้องจากลากันแล้วนะครับนะท่อใบนี้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันชอบทรงนะเว้ย แง่ โอเคครับก็ต้องจากกันไปแล้วนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณท่อสวยๆใบนี้ด้วยนะครับผมเหน่งท่าบ่อนะฮะอยากได้ไปตามรถนะนะแล้วก็กิจกรรมดีๆจากเอสตองนะครับผมฝากเอาไว้ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากให้ใส่ท่ออะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะไปหามาให้ใส่ให้ดู เจอกันใหม่เว้ยลาไปแล้วสวัสดีครับครับ แก้วรถไปเอ้ยไม่ใช่สิท่อใหม่แย่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับอยากให้น้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะขอเถอะนะนะนะได้ไหมนะ ทำนี้นะสามสองหนึ่งแยกแก้ว